เกษตรยุคใหม่นะคะ วันนี้ก็พามาชมนะคะรีวิวการจัดส่งต้นไม้เหมือนเดิมทุกวันนะคะออเดอร์สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเอาไว้นะคะคิวจะส่งเป็นวันเสาร์วันนี้ก็แจ้งเลขพัสดุให้เป็นช่วงค่ำนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อร้านเกษตรยุคใหม่เรามีบริการจัดส่งทุกวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์บริการจัดส่งแบบแพ็คลงกล่องขนส่งไปรษณีย์นะคะแล้วก็จัดส่งแบบกล่องไปรษณีย์รถกระบะรถรถหกล้อรถสิบล้อนะคะอยู่ที่จำนวนต้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเดินทางมาข้างหน้าร้านนะคะก็แวะมาได้ทุกวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะอ่าวันนี้ก็จะมารีวิวต้นไม้หลายๆสายพันธุ์รวมๆกันให้ดูนะคะอ่าเราจัดต้นไม้เอามานะคะเพื่อที่จะรีแพ็ครีแพ็คลงกล่องนะคะเดี๋ยวแจ้งกันลูกค้าก่อนนิดนึงนะคะอ่าสำหรับลูกค้าที่ add ไลน์ของร้านเกษตรยุคใหม่ไปที่อ่าไลน์เบอร์ศูนย์หกสาม ศูนย์สามสอง สามศูนย์สองสามนะคะขอแจ้งลูกค้าทุกท่านเลยนะคะลูกค้าที่อยู่ในไลน์อันนั้นไลน์เก่าของร้านตั้งแต่สิบปีที่แล้วเลยนะคะอ่าไลน์อันนั้นนะคะข้อมูลอ่าลูกค้าทางไลน์อ่ะเยอะมากนะคะอ่าเยอะแบบล้นล้นเลยเพราะว่าไลน์อันนั้นเราขายออนไลน์ขายต้นไม้รับลูกค้ามาสิบปีปีนี้ปีที่สิบแล้วนะคะทีนี้ระบบไลน์มันเง้งนะคะมันเฮ้งคืออ่าหน้าไลน์มันหนักมากนะคะข้อมูลเยอะมากข้อมูลลูกค้าที่ add เข้ามานะคะมันก็ทำให้ไลน์เฮ้งไปตอนนี้เราก็กำลังส่งควายไปกู้ที่ร้านอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อมูลมานะคะอ่าสำหรับลูกค้าที่ได้สั่งซื้อของอยู่ที่ทางไลน์ศูนย์หกสาม ศูนย์สามสอง สามศูนย์สองสามนะคะรบกวนให้ลูกค้า add ไลน์ใหม่คือเบอร์ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ศูนย์เป็นเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าคลิปทุกๆคลิปนะคะเบอร์ศูนย์หกห้านะคะ ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้เลยหรือว่าลูกค้าจะใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์ อ่ากดเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะอ่าเบอร์ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะสำหรับลูกค้าที่อ่า อ่า add ไลน์เก่าเบอร์ศูนย์หกสามให้ add ไลน์มาเบอร์ใหม่เบอร์นี้นะคะอ่าสำหรับลูกค้าที่มีข้อมูลการสั่งซื้อของไลน์เก่าอันนั้นยังไม่ได้รับของนะคะให้ลูกค้าเก็บข้อมูลรายละเอียดแล้วก็ add ไลน์เบอร์ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ศูนย์ส่งข้อมูลเข้ามาทางไลน์อันนี้ได้เลยนะคะอ่าทางร้านน้องแอดมินเขาก็จะได้อ่ารีบเร่งจัดของส่งด่วนให้ลูกค้าเลยนะคะต้องขออภัยลูกค้าเป็นอย่างสูงนะคะอ่าไลน์อันนั้นมันเฮ้งไปจริงๆนะคะมันเฮ้งไป อ่า โดยที่เอ่อทางร้านเราก็กำลังกู้คืนอยู่แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ข้อมูลกลับนะคะเพราะว่ามันมีข้อมูลไลน์เยอะมากนะคะต้องใช้ระยะเวลาในการกู้ข้อมูล ข้อมูลคืนประมาณสองอาทิตย์นะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าอยู่ไลน์นั้นนะคะลูกค้ายังสามารถเข้าไปดูรายละเอียดหน้าไลน์นั้นได้ตามปกตินะคะไลน์ไม่ได้ลบ ไม่ได้ลบข้อมูลนะคะ ไม่ได้ลบบัญชีการใช้งานนะคะ ลูกค้ายังสามารถ add เข้าไปได้ เพิ่มเพื่อนเข้าไปได้ หรือว่าดูข้อมูลเก่าๆได้ แต่ทางร้านไม่สามารถดูข้อมูลไลน์อันนั้นได้ ไม่สามารถเข้าไลน์อันนั้นได้ เพราะโทรศัพท์อ่ะมันเฮงไปเลยนะคะอ่าตอนนี้กำลังกู้คืนยังไม่สามารถเข้าไปได้อ่าดาวรบกวนลูกค้าทุกท่านที่อยู่ไลน์ศูนย์หกสามให้ add ไลน์ใหม่เข้ามา เบอร์โทรไลน์ศูนย์หกห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะ ให้เก็บข้อมูลเก่าเข้ามาได้เลย หรือลูกค้าที่เป็นลูกค้าเก่าอยู่ทางไลน์นั้น ให้ add ไลน์ใหม่เบอร์นี้เข้ามาเลย กดเพิ่มเพื่อนง่ายมากนะคะ ลูกค้าเอาเบอร์โทรใส่เป็น ไอ ดี ไลน์ หรือว่าใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ ลูกค้า add เข้ามาไลน์นี้ได้เลยนะคะอ่าลูกค้าที่อยู่ไลน์ศูนย์หกสามนะคะ add เข้ามาไลน์เบอร์ศูนย์หกห้าได้เลยนะคะอ่าทางร้านเราก็จะได้รับข้อมูลของลูกค้าเหมือนเดิมนะคะเพราะไลน์นู้นมันเฮงไปนะคะ ต้องขอไปลูกค้าบางท่านที่ยังไม่ได้รับของนะคะ การส่งล่าช้าเพราะว่าทางร้านไม่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ ต้องให้ลูกค้าเก็บข้อมูลส่งเข้ามาไลน์ศูนย์หกห้าอ่าเราก็สามารถจัดส่งของให้ลูกค้าได้นะคะ ตามปกติแล้วก็อ่าจัดส่งด่วนให้เลยนะคะ ลูกค้าที่ยังไม่ได้รับของทางไลน์เก่าอันนั้นนะคะอ่าลูกค้าที่อ่าต้องการนะคะ ลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อต้นไม้นะคะ ลูกค้า add ไลน์ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ศูนย์เข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านของเราก็ยังรับออเดอร์ตามปกติอยู่นะคะ ต้องขออภัยที่ล่าช้า ขออภัยที่ผิดพลาดนะคะไลน์ศูนย์หกสามมันเฮงไปนะคะสำหรับลูกค้าที่ดูทางจอทีวีนะคะ ดู YouTube ทางจอทีวีมันจะไม่ขึ้นอ่าเบอร์โชว์ให้นะคะศูนย์หกห้าที่อยู่ใต้คลิปมันจะไม่ขึ้นโชว์นะคะอ่าลูกค้าสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะอ่าอ่าขอเบอร์โทรลูกค้าท่านไหนที่จดไม่ทันที่พูดไปตะกี้เบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์จดไม่ทันนะคะอ่าลูกค้าคอมเมนต์ได้เลยบอกว่าต้องการติดต่อทางร้านนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาก็จะพิมพ์เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ให้ทางคอมเมนต์เลยนะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะจดไม่ทันนะคะ หรือว่าอ่าบางท่านที่ดูอ่า YouTube ทางจอทีวีมันก็จะไม่ขึ้นเบอร์โชว์ให้นะคะอ่าถ้าเราดูทางโทรศัพท์หรือว่าทาง iPad หรือว่าทางโน้ตบุ๊กก็จะมีเบอร์โชว์ขึ้นนะคะ เบอร์ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ขึ้นใต้คลิปให้ แต่ถ้าเป็นทีวีนะคะจะไม่ขึ้นนะคะ จะไม่ขึ้นเบอร์โชว์ให้นะคะอ่าลูกค้าสามารถพิมพ์อ่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์แจ้งทางทางคอมเมนต์ได้นะคะว่าขออ่า ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์หรือว่าติดต่อทางร้านเนี่ยเดี๋ยวน้องแอดมินเขาก็จะส่งรายละเอียดให้ทางคอมเมนต์เลยนะคะอ่าสำหรับอ่าลูกค้านะคะที่เป็นเพื่อนทางไลน์เก่ามาสิบปีแล้วสั่งซื้อกันมาตลอดเยอะมากนะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แล้วก็ขอรบกวนลูกค้าให้ add เบอร์ศูนย์หกห้า ศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ศูนย์มานะคะ เบอร์นี้เราก็จะได้เป็นเพื่อนไลน์กันแล้วก็สอบถามรายละเอียดก็เป็นลูกค้ากันได้เหมือนเดิมเลย สอบถามรายละเอียดทุกอย่างได้เลยนะคะอ่าไลน์ไลน์เบอร์ศูนย์หกสามถ้าลูกค้าที่อยู่ไลน์เก่าอันนั้น อ่าทักไลน์ไลน์เก่านะคะศูนย์หกสามแล้วทางร้านเราไม่ได้ตอบกลับนะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ เพราะว่าทางร้านเราไม่สามารถเข้าไลน์อันนั้นได้เพราะไลน์เง้งนะคะ แต่ลูกค้ายังเข้าไปพิมพ์อะไรได้ตามปกติ แต่ทางร้านไม่สามารถที่จะรับข้อมูลได้นะคะ เพราะไลน์มันแห้งไปดาวก็เลยมาแจ้งลูกค้าให้ทราบกันทุกท่านเลยนะคะ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ลูกค้า add ไลน์เบอร์ศูนย์หกห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าแปดศูนย์ศูนย์เข้ามาได้เลยนะคะ ส่งข้อมูลมาทางนี้ได้เลยนะคะอ่าสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจสั่งซื้อต้นไม้ก็ add เบอร์นี้มาได้เลยนะคะ เราบริการจะส่งทุกวันเหมือนเดิมทั่วไทยนะคะ วันนี้ดาวก็จะมาแนะนำนะคะ ต้นพันธุ์ชุดนี้เป็นทุเรียนสายพันธุ์แคระอินโดนะคะ ถุงเบอร์สิบสี่ชุดนี้ต้นละห้าร้อยบาทนะคะ ต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยลำต้นโตโคนต้นอวบสมบูรณ์แข็งแรงเลยดูใบพุ่มสวยมากนะคะ ต้นไม้แข็งแรงแตกยอดสวยมากเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ลูกค้าที่ต้องการชุดนี้ต้นละห้าร้อยบาทนะคะ โทรเข้ามาสั่งซื้อหรือว่า add ไลน์เข้ามาสั่งซื้อได้เลยนะคะอ่าชุดนี้นะคะไซส์นี้ก็จะเป็นอ่าตัวนี้จะเป็นอ่าแคระอินโดนะคะฝั่งนี้จะเป็นหมอนทองแคระนะคะ ลูกค้าที่ต้องการถุงเบอร์สิบนะคะ ไซส์นี้เลยนะคะ ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทแปดสิบเก้าสิบเซนนะคะอ่าลูกค้าสามารถสั่งซื้อทางไลน์ได้เลยนะคะ ไซส์ถุงเบอร์สิบหนึ่งกล่องใส่ได้สี่ต้นนะคะอ่าชุดนี้ก็เหมือนกันนะคะ เป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองแคระนะคะ ถุงเบอร์สิบแปดสิบเก้าสิบเซนนะคะอ่าส่วนตรงนี้เป็นสตอตรังหนึ่งนะคะ สตอต้นเตี้ยนะคะอ่าฝักยาวฝักโตนะคะ ตัวนี้เม็ดจะมันอร่อยนะคะอ่าฝักสวยมากนะคะ สตอต้นเตี้ยตรังหนึ่งเป็นสตอสายพันธุ์เบานะคะอ่าให้ผลผลิตไม่เกินสองปีนะคะ เหมือนกันนะคะ สตอตรังหนึ่งต้นสวยมากนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูไซส์ต้น อันนี้คือต้นหนึ่งนะคะ ต้นหนึ่งอ่าไซส์ความสูงของของสตอตรังหนึ่งก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดสิบเซนนะคะ ตามไซส์ที่ให้ดูอยู่ตรงนี้เลยนะคะ สตอตรังหนึ่งต้นละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะหนึ่งกล่องจะใส่ใส่ได้อยู่ที่ หนึ่งถึงห้า ต้นนะคะ ค่าส่งกล่องเท่ากันนะคะอ่ากล่องละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ถ้านอกพื้นที่อย่างอ่าจังหวัดยะลานราธิวาสเนี่ยก็จะมีนอกพื้นที่นิดนึงนะคะ เพราะว่าอ่าบริษัทขนส่งของไปรษณีย์เขาจะคิดเพิ่มนะคะอ่าลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากน้องแอดมินทางไลน์ได้เลยนะคะอ่าแล้วชุดนี้นะคะก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์มูซังคิงแคระนะคะไซส์ต้นเตี้ยนะคะ ต้นเตี้ยอ่าต้นเตี้ยไซส์ถุงเบอร์สิบต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ ถ้าเป็นทุเรียนแคระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคระอินโดหมอนทองแคระมูซังคิงแคระแล้วก็แดงอินโดแคระไซส์ถุงเบอร์สิบต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันทุกสายพันธุ์หนึ่งกล่องใส่ได้ หนึ่งถึงสี่ ต้นหนึ่งกล่องไปรษณีย์ก็ใส่ได้หนึ่งร้อยต้นเท่าเดิมนะคะอ่าสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการใช้ถุงเบอร์สิบ ส สิบสี่ สิบสี่นะคะ ต้นละห้าร้อยบาทเป็นชุดนี้หนึ่งกล่องใส่ได้สองต้นนะคะ ชุดนี้ก็เหมือนเดิมต้นละห้าร้อยบาทหนึ่งกล่องก็ใส่ได้สองต้นนะคะ วันนี้เราก็อ่ากำลังจัดต้นไม้มาติดป้ายชื่อสติกเกอร์นะคะ แล้วก็รีแพ็คลงกล่องตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งไว้นะคะอ่าสำหรับลูกค้าที่สนใจพันไม้อื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่าทุเรียนสายพันธุ์อื่นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ทางใต้ จันทบุรีระยองนะคะ หรือว่าทางฝั่งอ่าภาคอีสานเราก็มีเยอะแยะมากมายหลายไซส์หลายสายพันธุ์ให้เลือกมีเหมือนเดิมสามร้อยกว่าสายพันธุ์นะคะอ่าไซส์ของทุเรียนก็มีหลายไซส์เหมือนเดิมลูกค้าสามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากน้องแอดมินได้นะคะอ่าแพ็คลงกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะอ่าไม้ไซส์ใหญ่นะคะ เดินทางมาคัดหน้าร้านเองนะคะ ก็อ่าแวะมาได้ทุกวันนะคะ ร้านเปิดวันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะคะ ปิดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจพันไม้อื่นๆนะคะ ไม้ผลทุกชนิดนะคะ เราก็มีหลายไซส์หลายสายพันธุ์ให้เลือกเลยนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นเพาะโรงเรียนนะคะ ไซส์ใหญ่ก็มีไซส์เล็กก็มีนะคะ เดินทางมาคัดหน้าร้านได้ทุกวัน หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่ไม่สะดวกนะคะอ่าก็สั่งซื้อออนไลน์ได้เลย เราก็มีบริการจัดส่งทุกวันเหมือนเดิมนะคะ ไซส์ไม้ใหญ่นะคะ ที่ไลฟ์สดให้ดูเมื่อวันพฤหัสนะคะอ่าวัน วันพุธนะคะ ไม้ใหญ่ไซส์ใหญ่นะคะอ่าสามเมตรขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่ถุงเบอร์ยี่สิบห้าถุงเบอร์สามสิบห้าเข่งนะคะไซส์เข่งตั้งแต่เข่งเบอร์สาม เบอร์ จัมโบ้นะคะ เบอร์สามเบอร์ศูนย์จนถึงเบอร์สามแล้วก็แบบบล็อกใหญ่นะคะ อันนี้จัดส่งกล่องไปรษณีย์ไม่ได้นะคะ ต้องส่งแบบรถกระบะรั้วรถหกล้อรถสิบล้ออยู่ที่จำนวนต้นนะคะ อันนี้ต้องจะส่งแบบรถรั้วเลยนะคะอ่าจะส่งแบบรถอ่ากล่องไปรษณีย์ไม่ได้นะคะ หรือลูกค้าท่านไหนที่สนใจเขไม้เข่งเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกอันนี้เราสามารถส่งกล่องไปรษณีย์ได้นะคะ ลูกค้าสนใจไซส์ไหนก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ เรามี ทุกไซส์ทุกราคานะคะ ทุกสายพันธุ์ให้ลูกค้าเลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างทุเรียนหมอนทองเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ห้าสิบบาทนะคะ ถุงเบอร์เจ็ดนะคะ ต้นไม้พร้อมปลูกไซส์เจ็ดสิบเซนนะคะหกสิบเจ็ดสิบเซนนะคะอ่าหมอนทองจนถึงไซส์บล็อกใหญ่ สองหมื่น บาท ติดลูกติดดอกแล้วอายุสี่ปีกว่านะคะอ่ามีตั้งแต่ต้นเล็กจนถึงต้นออกลูกเลยนะคะ ต้องการไซส์ไหนราคาไหนก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากน้องแอดมินได้เลยนะคะ วันนี้เราก็รีแพ็คต้นไม้ส่งกล่องนะคะ เหมือนเดิม ก็จะแจ้งเลขพัสดุให้ลูกค้าเป็นช่วงตอนค่ำของวันนี้เหมือนเดิมทุกๆวันเลยนะคะ แจ้งกันเหมือนเดิมนะคะ สินค้าทุกอย่างของร้านเกษตรยุคใหม่ของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ โอนเงินก่อนส่งทุกกรณีนะคะ เพื่อการจะส่งที่รวดเร็วนะคะ ต้นไม้จะได้ไม่เสียหายนะคะอ่าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่เดินทางมาคัดหน้าร้านเองก็ อ่า โทรเข้ามาหรือว่า add ไลน์เข้ามาเอา location ร้านได้เลยนะคะน้องแอดมินเขาก็จะส่ง location ร้านให้ลูกค้านะคะ ก็ขอบพระคุณทุกออเดอร์นะคะ ทุกท่านเลยที่เป็นลูกค้าร้านเกษตรยุคใหม่มาตลอดนะคะเก้าปีสิบปีก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะคะ แต่รบกวนลูกค้านะคะ add ไลน์เบอร์ใหม่เข้ามา ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เป็นอีกเบอร์หนึ่งนะคะ เบอร์นี้ก็จะคู่กันกับเบอร์ ศูนย์ หก สาม นะคะ แต่เบอร์ ศูนย์ หก สาม มันจะอยู่นานกว่านะคะ สิบ ปี ศูนย์ หก ห้า อยู่ที่ประมาณ หก ปีนะคะ ลูกค้ารบกวน add กลับมาเบอร์ ศูนย์ หก ห้า นะคะ เพราะว่าเบอร์นู้นเราไม่สามารถรับข้อมูลจากลูกค้าได้เลยนะคะ เพราะว่าไลน์แฮงไปแล้วนะคะ จะพยายามที่จะกู้คืนให้ได้ไวที่สุดเลยนะคะ วันนี้ก็แจ้งลูกค้าให้ทราบกันเหมือนเดิมทุกๆวันเลยนะคะ